ผมสืบทอดมรดกร้อยพันล้านบทที่ 3546 3547 บทที่ 3546 ในขณะนี้หวังตงเซี่ยวเคาะประตูนอกห้องรับแขก นายท่านโปรดย้ายไปที่สำนักงานของฉัน เย่เฉินเปิดประตูและถามว่า เซียวชูรันไปแล้วหรือ หวังตงเซี่ยวพยักหน้าและกล่าวว่า หญิงสาวลงไปแล้วไม่ต้องกังวล ตกลง เย่เฉินถอนหายใจด้วยความโล่งอกและมาที่ห้องทำงานของเธอกับหวังตงเซี่ยว และในขณะเดียวกันก็ถามเธอว่า เซียวชูรันมาพบคุณทำไม หวังตงเซี่ยวตอบว่า เป็นความคืบหน้าของโครงการดอร์เซ็ตโฮเทลระยะที่สองของโครงการที่ดำเนินการโดยเมื่อยังเสร็จสมบูรณ์แล้วหัวหน้างานของเราจะจัดการยอมรับใน2 วันนี้ เย่เฉินถามว่า ชูรันทำอะไรได้ดีที่นั่นใช่ไหม หวังตงเซี่ยวพยักหน้าและพูดว่า หญิงสาวทำได้ดีมากคุณภาพของโครงการและความคืบหน้าขององค์การก่อสร้างดีกว่าที่เราคาดไว้ ยิ่งกว่านั้นมันเป็นพรรคบีที่เป็นมืออาชีพและมีจริยธรรมมากที่สุดที่อิมแกรนด์กรุ๊ปให้ความร่วมมือในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาไม่มีวัสดุก่อสร้างและด้านอื่นๆการตัดมุมใดๆเป็นเกณฑ์มาตรฐานในอุตสาหกรรมนี้อย่างแน่นอน เย่เฉินกล่าวด้วยความพึงพอใจ ดีมาก หวังตงเซี่ยวถามในขณะนี้ ยังไงก็ตามนายน้อยคุณกลับมาจากยานจีงอเมื่อไหร่ เย่เฉินกล่าวว่า เช้านี้ หวังตงเซี่ยวพยักหน้าและพูดด้วยความละอาย หลังจากได้ยินเกี่ยวกับวังว่านหลง เดิมทีฉันวางแผนที่จะไปที่ยานจิงโดยเร็วที่สุดแต่แล้วฉันก็คิดถึงสตรีผู้หญิงของฉัน ฉันกลัวว่ามันจะช่วยอะไรไม่ได้ ตรงกันข้ามมันสร้างปัญหาให้คุณชายดังนั้นฉันจะอยู่ที่จินหลิงเพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างในอิมแกรนด์กรุ๊ปทำงานได้ตามปกติโปรดอย่าแปลกใจเลยคุณนายน้อย ทำไม เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยและพูดอย่างจริงจัง คุณทำถูกแล้วหากเกิดความวุ่นวายขึ้นทุกคนจะออกจากตำแหน่งและวิ่งไปช่วยฉัน ตรงกันข้ามหลายสิ่งหลายอย่างจะถูกชะงักงัน วังว่านหลงไม่มีอะไรสำหรับฉัน หวังตงเซี่ยวรีบพูด ดีมาก ข้าคิดเสมอว่าเจ้าจะต้องมีทางออกสำหรับวิกฤตนี้ อาจารย์ เย่เฉินพยักหน้าและยิ้ม มันเป็นวิกฤตแต่มันเป็นโอกาสฉันได้กลายเป็นผู้เฒ่าแห่งตระกูลเย่อย่างเป็นทางการแล้ว และว่านโพจุนก็จงรักภักดีต่อฉันแล้ว ถึงเวลาแล้วที่จะปล่อยมือและทำธุรกิจใหญ่ การแสดงออกของหวังตงเซี่ยวตกตะลึงอย่างหาที่เปรียบมิได้แต่ในไม่ช้าก็ฟื้นตามปกติและพูดอย่างจริงจัง นายท่านคุณอยู่ในความดูแลของตระกูลเย่และฉันเชื่อว่าความก้าวหน้าครั้งใหม่จะมาถึงในไม่ช้า เย่เฉินกล่าวว่า เมื่อพูดถึงความก้าวหน้าครั้งใหม่ ฉันเพิ่งไปที่พระราชวังบักกิงแฮมและพูดคุยกับเฉินซือไคและคนอื่นๆ ฉันเพิ่งได้รับแรงบันดาลใจใหม่ๆเล็กน้อยจากนั้นฉันก็มาหาคุณและมีเรื่องจะคุยกับคุณ หวังตงเซี่ยวพยักหน้าเบาๆและถามด้วยความสงสัย อาจารย์ท่านมีแรงบันดาลใจใหม่อะไร เย่เฉินอธิบายความคิดของเขาเกี่ยวกับการประมูลให้หวังตงเซี่ยวทราบอย่างละเอียด หลังจากฟังหวังตงเซี่ยวเขาก็โพล่งออกมาด้วยความตื่นเต้น ถ้านายน้อยสามารถดึงดูดคนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกได้จริงๆ การพัฒนาของจินหลิงจะสามารถเข้าสู่ช่องทางที่รวดเร็วทันที นี่เป็นโอกาสทองสำหรับจินหลิงใช่แล้วเช่นเดียวกันเป็นความจริงสำหรับอิมแกรนกรุ๊ป เราต้องคว้าโอกาสแรกนี้และสร้างเลเยอท์ในจินหลิงก่อนที่การประมูลจะมาถึงจริงๆ บทที่ 3547 เย่เฉินตกลงและกล่าวว่า ฉันเห็นด้วยกับคุณและฉันมาหาคุณในเรื่องนี้ หลังจากพูดเย่เฉินถามเธอว่า เงินที่มีอยู่ของอิมแกรนกรุ๊ปอยู่ที่เท่าไหร่ หวังตงเซี่ยวรีบกล่าวอย่างเร่งรีบว่า ในปัจจุบันเงินทุนที่มีอยู่ของเราอยู่ที่ประมาณ 13,000 ล้านหยวนแต่เรายังสามารถกู้เงินจากธนาคารได้อย่างน้อย 40,000 ล้านหยวนเมื่อใดก็ได้และเงินทุนทั้งหมดสามารถเข้าถึงประมาณ 50,000 ล้านหยวน เย่เฉินพยักหน้าและพูดว่า ฉันกำลังโอนเงิน100,000 ล้านให้คุณจากครอบครัวเย่นอกจากนี้ฉันเองเพิ่มอีก50,000 ล้านและรวบรวมเงินสด200,000 ล้านจากนั้นคุณสามารถใช้ความเร็วที่เร็วที่สุดในการถ่ายโอนพลังงาน จินหลิงซื้อเป็นที่ดินดีๆให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้หรือที่ดินที่มีอนาคตสดใส หวังตงเซี่ยวอุทาน ท่านอาจารย์คุณลงทุน200,000 ล้านในคราวเดียวหรือไม่จานนี้จะใหญ่ไปหน่อยหรือเปล่า เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่า เนื่องจากเราต้องคว้าโอกาสนี้ไว้ ยิ่งเงินมีขนาดใหญ่เท่าใดก็ยิ่งดีเท่านั้น ไม่เช่นนั้นเราจะไม่สามารถกินเนื้อสัตว์ได้เลย และอย่างมากที่สุดฉันจะดื่มซุปสองคำ หลังจากพูดเย่เฉินกล่าวอีกครั้ง ในอนาคตฉันวางแผนที่จะค่อยๆสร้างจินหลิงให้เป็นเมืองหลวงที่มีอายุยืนยาว นอกเหนือจากการประมูลฮุยชุนดั้นฉันยังวางแผนที่จะมีส่วนร่วมในชุมชนอายุยืนหลายแห่งและสนับสนุนบริการเชิงพาณิชย์ระดับไฮเอนด์เพื่อชุมชนอายุยืนยาวแน่นอนต้องตั้งไว้สูงเป็นอนันต์สูงจนเจ้าของแทบทุกคนต้องเป็นคนรวยที่มีชื่อและนามสกุลในการจัดอันดับของฟอร์บแล้วตราบใดพวกเขาอยู่ในชุมชนเมืองของฉัน ฉันสามารถให้เปอร์เซ็นต์การฟื้นฟูแก่พวกเขาได้เป็นประจำ สำหรับคนกลุ่มนี้ยาฟื้นฟูจะถูกเติมลงในถังน้ำขนาดใหญ่และแบ่งออกเป็นหนึ่งถ้วยซึ่งเพียงพอสำหรับพวกเขาที่จะรีบเร่ง หวังตงเซียวเข้าใจในทันทีว่าเย่เฉินหมายถึงอะไร และกล่าวอย่างเร่งรีบ ท่านอาจารย์ข้าพเจ้ามีแผนที่โดยละเอียดของที่ดินทั้งหมดที่จะพัฒนาในจินหลิง ที่นี่ท่านอาจจะไปรอบๆและดูที่ดินที่คุณสนใจมากกว่า ดี หวังตงเซียวได้เปิดหน้าจออัจฉริยะแบบโต้ตอบในสำนักงานทันที จากนั้นจึงเปิดแผนที่จินหลิงพิเศษบนแผนที่นี้มีพื้นที่สีเขียวหลากหลายขนาดและกฎเกณฑ์ในเขตเมืองจินหลิง หวังตงเซียวชี้ไปที่พื้นที่สีเขียวบนแผนที่เหล่านี้และพูดกับเย่เฉิน นายท่านแปลงสีเขียวทั้งหมดบนแผนที่เป็นที่ดินที่จะพัฒนาและขาย พื้นที่ในเมืองค่อนข้างเล็กและพื้นที่ค่อนข้างเล็ก จากจุดเริ่มต้นของเขตพัฒนาสู่ชานเมืองสถานการณ์การจัดหาที่ดินดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เย่เฉินพยักหน้าชี้ไปที่แปลงหลายแห่งในเมืองและพูดว่า อะไรก็ได้ในใจกลางเมืองฉันจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อใช้แปลงเหล่านี้ และเราต้องใส่ใจกับการใช้เลเวอเรจของธนาคารให้สูงที่สุด เงินทุนที่มีอยู่ของคุณครอบครัวเย่และฉันจะอัดฉีดเงินสด150พันล้านให้คุณคุณต้องพยายามอย่างน้อย3เท่าของเอฟเฟกต์เลเวอเรจและรับเงินสด450พันล้านจากธนาคาร หวังตงเซียวพูดอย่างประหม่า ท่านอาจารย์หากเป็นกรณีนี้หนี้ของเราจะเกิน350พันล้านหากเรานับเงินกู้ยืมจากธนาคารที่พัฒนาโดยเชเนงเฮากรุ๊ปก็จะเกิน400,000ล้านแล้ว ปัจจุบันตลาดอสังหาริมทรัพย์ซบเซาและนโยบายสั่งซ้ำๆว่าไม่อนุญาตให้มีการเก็งกำไรอสังหาริมทรัพย์ภายใต้สถานการณ์เหล่านี้การบรรลุอัตราส่วนหนี้สินสูงเช่นนี้เป็นอันตรายหรือไม่ เย่เฉินยิ้มและพูดว่า ก่อนอื่นเราไม่ได้ทำการพัฒนาบ้านธรรมดาทั่วไป เรากำลังทำบ้านหรูระดับพรีเมียมระดับสุดยอด ดังนั้นเราจะไม่เพิ่มราคาบ้านธรรมดาในจินหลิง และจะไม่กระทบบ้านธรรมดาในจินหลิงแนวโน้มตลาดที่อยู่อาศัย ประการที่สองฉันจะให้คุณแปลงที่ดินในใจกลางเมือง ในอนาคตเราจะใช้เป็นอาคารพาณิชย์ระดับไฮเอนด์ โรงแรมอิมพีเรียลที่เรากำลังสร้างอยู่เป็นหนึ่งในนั้นและเราจะต้องสร้างชั้นยอดคลับเฮาส์มีเกรดที่สูงกว่าคลับเฮาส์อันรุ่งโรจน์ของตระกูลซองอยู่สองสามชั้น และฉันหวังว่าฉันจะไม่สามารถออกไปได้โดยไม่ใช้จ่ายเงิน18ล้านในการเดินทางครั้งเดียว นอกจากนี้เราต้องสร้างห้างสรรพสินค้าระดับไฮเอนด์อีกแห่ง แบรนด์ชั้นนำอย่างชาแนล แอร์เมส หลุยส์วิตตอง และแม้แต่แลมโบกินีเฟอร์รารี่จะต้องถูกนำเข้ามาทั้งหมดถ้าฉันดึงดูดคนรวยให้มาที่จินหลิงฉันต้องให้พวกเขาหาสถานที่ที่จะใช้จ่ายเงินเป็นจำนวนมากในจินหลิง ในที่สุดประเด็นที่สามตราบใดที่เราดึงดูดคนรวยโครงการของเราจะไม่มีวันขาดทุนและสร้างผลกำไรมหาศาล เย่เฉินกล่าวอย่างมั่นใจ สิ่งที่เราจะทำคือโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่มีเบี้ยประกันภัยสูงที่สุดในโลก และเราไม่โกงคนจนและคนรวยธรรมดา แต่โกงเฉพาะคนที่รวยที่สุดเท่านั้น โลกคนกลุ่มเล็กๆ ปล่อยให้พวกเขาซื้อทรัพย์สินในจินหลิงอย่างเต็มใจในราคา10หรือ100เท่าและเต็มใจที่จะถูกเอาเปรียบ